ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับ ลุงป้าน้าอานะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยนะครับ วันนี้กาก้าพารวยก็มา พาไปรวยกับ เหรียญ5บาทและก็เหรียญ10บาทนะครับ ซึ่ง2เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคานะครับมีราคาถือว่าสูงนะครับถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับกับชนิด5บาทแล้วก็ชนิด10บาทนะครับส่วนราคานั้นจะสูงขนาดไหนนะครับก็ติดตามกันรับชมกันได้ในคลิปนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันนะครับเรื่องเหรียญทั้ง2รุ่น2ปีพศนี้กาก้าพารวยก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเป็นรูปกระดิ่งสั่นนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลต่างๆนะครับเรื่องเหรียญกระสาบนะครับเดี๋ยวกาก้าจะนำข้อมูลต่างๆเอามาลงให้ลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับพร้อมกับราคาการประเมินเหรียญนะครับ เอามาฝากทุกๆท่านนะครับ เราไปเหรียญ10บาทก่อนนะครับก่อนที่จะไปเหรียญที่ ราคา ที่ไม่คาดฝันนะครับว่าราคานั้นจะสูงขนาดไหนนะครับ เหรียญ10บาทนะครับเป็นเหรียญ10บาท2สีนะครับสีขาวและก็สีทองราคาหน้าเหรียญ10บาทนะครับ วงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนั่นเองนะครับส่วน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ รุ่นเก่านี้ ส่วนรายละเอียดของเหรียญด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับอันนี้ก็คือเหรียญ10บาทรุ่นนี้นะครับที่หลายๆท่านติดต่อสอบถามนะครับ ทำไมไม่ บอกว่ารับเหรียญแบบไหนนะครับอันนี้ก็ กาก้าพารวยก็จะพยายามนะครับพยายาม แนะแนวทางนะครับในการดูเหรียญนั่นเองนะครับหลายๆท่านก็คงจะ อยากทราบเกี่ยวกับพวกราคาหรือว่ารับซื้อแบบไหนนะครับก็ อย่าลืมติดตามนะครับกาก้าก็เคยบอกว่าต้องรับชมข้อมูลกันให้ละเอียดนะครับละเอียดเดี๋ยวเราจะไปพอเอาไปขายนะครับเอาไปขายก็จะทางร้านเขาก็บอกว่าไม่ใช่นะครับอันนั้นก็ เพราะว่าเรารับข้อมูลกันไม่ถี่ถ้วนนะครับก็อยากจะให้รับข้อมูลกันให้ชัดเจนนะครับก่อนที่เราจะ ตัดสินใจนะครับนี่ก็คือการดูคลิปวิดีโอต่างๆนะครับรับข้อมูลต่างๆก็ต้องรับกันให้ตลอดนะครับส่วนข้อมูลด้านหลังกลางเหรียญมี รูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนั่นเองนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของปีพุทธศักราช 2550 นะครับส่วนมุมบนนี้ก็จะเป็นอักษรเบลนะครับ ซึ่งบอกราคาว่า 10 นั่นเองแล้วก็ประเทศไทยนะครับส่วนเบื้องล่างนั้นก็จะบอกราคา 10 บาทนั่นเองนะครับเป็นตัวเลขไทยและอาหรับิกนะครับ ส่วนเหรียญรุ่นนี้นะครับมีความพิเศษต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ปั๊มเบี้ยวนะครับขอบเบี้ยวนะครับขอบซ้อนต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับของเหรียญปีพ.ศ. 2551 นะครับ50นะครับ ปี 50 และปี 51 นะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็ ต้องดูกันให้ดีนะครับส่วนเหรียญนี้ก็จะมีตรงนี้นะครับตรงนี้1 2 3นะครับมี3จุดนะครับที่ มีความพิเศษนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็ ตัวเสริมนะครับเป็นตัวเสริมนั่นเองนะครับเป็นขอบซ้อนหรือว่าอาจจะเป็นเบี้ยวเล็กๆน้อยๆนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับซึ่งมีความสวยงามนะครับของปีพุทธศักราช 2550 และปี 51 นะครับก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับปัญหาต่างๆนะครับความพิเศษต่างๆก็จะ ออกมาในแนวเดียวกันนั่นเองนะครับทั้ง2ปีนะครับอันนี้ก็เหรียญเรือหรือว่าเนื้อเกินนั่นเองนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา650 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับราคาถึง650 บาทส่วนราคาการประเมินนะครับราคาการประเมินของเหรียญรุ่นนี้ก็ยังไม่สูงนะครับปี 51 และปี 50 นะครับปี 50 นี้นะครับผลิตออกมา 130,202,000 เหรียญนะครับส่วนปี 51 นั้นผลิตออกมา 179,165,360 เหรียญนะครับราคาก็ไล่เลี่ยกันนะครับของปี 51 และปี 50 นะครับส่วนเหรียญนี้ก็ 650 นะครับเพราะเนื้อเกินตรงนี้นั่นเองนะครับ เนื้อเกินตรงนี้นั่นเองนะครับถึงทำให้เหรียญนี้มีราคาสูงขึ้นกว่า ราคา UNC นะครับ เราไปเหรียญที่2นะครับเหรียญที่2นี้นะครับ เหรียญนี้นะครับผลิตออกมาทั้งสิ้นนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ 5 บาท ส่วนจำนวนที่ผลิตนะครับ 76,566,000 เหรียญนะครับ นี่ก็คือความสวยงามของเหรียญ 5 บาทรุ่นเก่านะครับความสวยงามมีความสวยงามและโดดเด่นนะครับของเหรียญ 5 บาทนะครับ อาจจะมีอะไรบ้างเยอะแยะนะครับ แต่ส่วนที่สำคัญนั้น ที่นักสะสมที่ต้องดูนะครับก็คือ สภาพเหรียญนั่นเองนะครับสภาพเหรียญที่มีความโดดเด่นและสวยงามนะครับนี่ก็คือด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญของปีพุทธศักราช 2544 นั่นเองนะครับ ปี 44 นะครับ ตัวนี้ เป็นเหรียญ5 บาทนะครับ ไม่มีความพิเศษอะไรนะครับ ไม่มีความพิเศษอะไร ส่วนราคาการประเมินนะครับ UNC นั้นก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสวยงามนะครับ มีราคาที่สวยงามพอได้เลยทีเดียวนะครับ เหรียญปี 44 นะครับ ราคาการประเมินก็อยู่ที่ 70-80 บาทนะครับของเหรียญ UNC นะครับสภาพเหรียญที่มีความโดดเด่นและสวยงามนั่นเองนะครับก็หลายเท่าตัวนะครับ เอาแล้วนะครับนี่ก็คือเหรียญทั้ง2รุ่น2ปีพศนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ